สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคน ยินดีเข้าสู่ช่อง
3 ลิตร
มุน ชาแนล พี่น้อง มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศริมมูลอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ ครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศน้ำมูลขึ้นอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นแฮงพี่น้อง ขึ้นแฮง ฝนก็ตกรินแหน่หน่อยหนึ่ง นี่เบิ่งพี่น้อง ขึ้นมาแฮงแล้วมื้อนี้ ปู้นสิสุดแล้วได้พี่น้อง สุดเดิ่นแล้วพี่น้อง สุดเดิ่น ปู้น สุดเดิ่นแล้วพี่น้อง ปู้น ฮะ มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้อง ปู้นขึ้นมาหลายแล้วพี่น้อง ปู้น ภาพบรรยากาศริมมูลพี่น้อง เดือนกันยาพี่น้อง ฝนก็ตก เดี๋ยวนี้ก็ตกอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ตกอยู่ น้ำมูลก็ขึ้นสิสุดแล้วพี่น้อง ขึ้นมาหลาย เรือก็ย้ายขึ้นมาพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ยังเด่นอยู่พี่น้อง ปู้น มาเบิดแล้วพี่น้อง เหลืออยู่เป็นหม่องเป็นหม่อง หม่องนี่ก็สิสุดแล้วพี่น้อง แต่ว่าพู้น แถวอันกอไผ่แถวอันเทิงๆ ก็สุดฝั่งแล้วพี่น้อง สุดฝั่ง เบิ่งเพิ่นมาตาหลายหม่อง ยามหม่องพี่น้อง ย้ายเฮือย้ายหยังกันขึ้นเบิดทุกคนพี่น้อง มันขึ้นแฮง
นั่นบ่ยายถึง
ฮะ
คนมื้อละ 500
เขาเจ้าก็หาปลากัน ตึงตังตึงตัง ครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง อยู่ฮิมน้ำมูลพี่น้อง ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลพี่น้อง กิโลเมตรที่ 12 ว่ามุ่นยืนอยู่ก็สิช่วงกิโลเมตรจากที่ 12 มาจากเมืองอุบลทั้งพุ้นพี่น้อง ไหลลงเมือ ไหลไปไหลไปพี่น้อง ไหลลงเมือโขงเจียมพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอฟซี ฝนตกบ่น้อทั้งพุ้น คอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหม่องบ่าวมุนอยู่นี่ก็ขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ขึ้นมาหลาย ขึ้นมาหลายแล้วพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งบ่
ตำอยู่ปลายเต้าเลย เต้าพอดี
ได้ตัวหนึ่ง เขาเจ้าก็หาปลามา ได้ตัวหนึ่งบ่
มันบ่ได้ บ่แม่นว่าเจ้าของชั่วเด้ มันคือความสามารถนี่ มันช่วงวินาทีนะ
บัดบ่ไล่ก็บ่ไล่
เอายังนำบ่ทัน
ตกรินมาพี่น้อง ตกมาอยู่บ่เซา ตกมาเป็นระยะระยะ พี่น้อง น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆ นำพี่น้อง ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นนำ ขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้อง ค่อยขึ้นเรื่อยๆ ยึมๆ พี่น้อง
มาถามผมหย่อนหลายปานใด ต้องว่าแขนนะว่า โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเขาลงกันว่า
ถามเขาเจ้าพี่น้องว่า เขาเจ้าหย่อนหลายปานใดพี่น้อง มื้อนี้ก็หาปลาได้สามโตพี่น้อง สามสี่โต หาได้สามสี่โตพี่น้อง ได้แต่ช่วงเช้าพุ้นน่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง
ตกจังหวะมัน
วันที่ 13 บ่พี่น้อง 33 กันยาพี่น้อง พ.ศ. 66 พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เบิดซุหม่องซุบ่อน เขาเจ้าเอิ้นขวัญว่าบ่ได้ปลาจักเทื่อ ก็เลยเอิ้นขวัญเจ้าของ ฝนก็ตกรินไปนำ ตอนนี้ยังรินอยู่พี่น้อง
อยู่กับเนื้อกับตัวมุนศิษย์ ชะแนล
ครับพี่น้อง หนทางลงมาก็เป็นมื่น เป็นตอกเป็นตมพี่น้อง เถียงเขาเจ้าก็ฮั่ว บ่มีแนวมุง เอาใบหญ้าเก่ามามุง นี่พี่น้อง ขึ้นได้เรื่อย คือว่ามื้ออื่นนี่ก็คือสิสุดหม่อง มันบ่ชันพี่น้อง บ่ชัน หม่องมันฮาบมันต่ำมันก็ขึ้นเร็วพี่น้อง ขึ้นไว หม่องใดมันชันมันก็ขึ้นช้าๆ น้องเขาเจ้าก็แล่นเฮือแล่นเครื่องพี่น้อง ออกหาปลาหน้าฝนพี่น้อง <coughs> นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศริมมูลก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยามหน้าฝนหน้าหยัง แล้วก็จะขึ้นมาหากันจั่งซี้ ได้เท่าไหร่เกาะ ไผเกาะไล่แน่ ไผเกาะ ทงล่านั่นมื้อคืนนี่ไล่บ่ 10 โตไหลกลางคืน กลางเว็นบ่ได้มา หิวนอน เออ เว้า บ่ได้ ว่าบ่ได้ลงมา มื้อนี้ก็ไปเป๊กเอาเหล้าสองเป๊ก เออ พู้นไปแล้วพี่น้อง บางคนก็แล่นขึ้นไป ฮะ เก็ดจักลอง เบิดคืน 100 กว่าโตพู้นแหล้ว พี่น้อง อากาศฝนริน พี่น้อง น้ำขึ้น พี่น้อง เป็นที่ร่มๆ เป็นอากาศเย็นหนาวเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง พู้นไปแล้วพี่น้อง เขาเจ้าแล่นขึ้นไปตกพู้น
ไล่สวนตอนผู้เสียงแน่ ไล่สวนผู้เสียงแน่
เออ พู้นแล่นขึ้นไปพู้นก็มี ผู้ลางคนก็ไหลลงมาพี่น้อง ไหลลงเมือพู้น ไหลไปไหลมา เขาเจ้าหาปลากันพี่น้อง เราย้ายเฮือมาพี่น้อง มันขึ้นแฮง เฮือก็เลยได้ย้ายเรื่อยๆ พี่น้อง ทางพู้นก็สิสุดแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC เบิดสู่หม่องสู่บ่อน กรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าต่างประเทศพี่น้อง หรือว่าตำบลกุดลาดพี่น้อง FC บ่ไกลบ่ไกล ผู้ไกลผู้ไกล บ่พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็มีรีวิวถ่ายบรรยากาศน้ำมูลขึ้นแฮงพี่น้อง อยู่ท่าบุ่งน้อย บ้านนาคำพี่น้อง อุบล
มาเด้อขวัญเอ้ย
เพิ่นเอิ้นขวัญ เพิ่นได้ปลา เพิ่นหาบ่ได้นำเขาจักเทื่อ ก็เลยเอิ้น เพิ่นได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง ครับ ก็บ่มีหยังหลาย คลิปนี้พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศน้ำมูลขึ้นแฮงให้เบิ่งพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง ให้แน่ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า มื้ออื่นสิถ่ายบรรยากาศน้ำมูลขึ้นแฮงพี่น้องให้เบิ่ง
พี่น้อง ขนาดทำแข้งอยู่กระจอก
อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้ออื่นเด้อ เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งว่าขึ้นฮอดไสฮอดไส สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้า